ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้อยู่ในโฟกัสของวงการฟุตบอลการชิงชัยระดับทวีปที่เรตติ้งดีที่สุดถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นนี่คือการแข่งขันที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานและเปี่ยมด้วยมนต์แห่งความคลาสสิกที่พร้อมจะถูกเล่าขานต่อไปตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอจุดเริ่มต้นฟุตบอลยูโรเกิดขึ้นได้ยังไงย้อนกลับไปในยุคก่อนก่อนที่สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปจะก่อตั้งขึ้นมันมีการแข่งขันในระดับภูมิภาคระหว่างทีมชาติต่างๆในยุโรปอยู่ก่อนแล้วครับเช่นการแข่งขันกันเองในสหราชอาณาจักรที่พวกอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์ไอร์แลนด์จับกลุ่มเตะกันเองหรือการแข่งของชาติในยุโรปกลางออสเตรียเช็กสโลวาเกียอิตาลีฮังการีสวิสและยูโกสลาเวียจับกลุ่มเตะกันแต่มันก็ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับที่บรรดาชาติต่างๆทั่วยุโรปจะมาร่วมแรงร่วมใจเตะฟุตบอลกันในทัวร์นาเมนต์เดียวแต่ไอเดียที่จะเอาชาติยุโรปมาเตะฟุตบอลกันเนี่ยถูกจุดประกายขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ตอนที่ฟุตบอลโลกครั้งแรกจะเริ่มขึ้นเสียอีกคนที่เสนอแนวคิดนี้ขึ้นมาคืออองลีเดโลเน่เลขาสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสแต่มันก็ไม่สามารถจัดขึ้นจริงได้ในตอนนั้นเพราะมันก็คล้ายกับการเล่นฟุตบอลในโอลิมปิกรวมถึงสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในยุโรปรวมถึงการคมนาคมที่ไม่สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ทำให้ชาติแต่ละชาติที่จะส่งตัวแทนเข้ามาไม่ใช่เรื่องง่ายนี่ยังไม่นับความสัมพันธ์ของแต่ละชาติที่ตึงๆใส่กันมาตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนผ่านสงครามโลกครั้งที่สองจนเข้าสู่ช่วงสงครามเย็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลใหญ่ๆก็ยังมีแค่ฟุตบอลโลกและโอลิมปิกเรื่อยมาทัวร์นาเมนต์ระดับยุโรปยังไม่เกิดขึ้นซึ่งคำถามก็คือแนวคิดที่จะมาเตะกันมันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด แล้วทำไมอยู่ๆผ่านมาหลายสิบปีถึงเพิ่งจะคิดมาทำกันอะไรกันแน่ครับที่เป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปขึ้นคำตอบสั้นๆคือสงครามเย็นนั่นแหละครับสงครามเย็นอธิบายง่ายๆก็คือการที่ชาติมหาอำนาจของโลกสองชาติคืออเมริกาและโซเวียตตึงใส่กันมาตั้งแต่หลังจบสงครามโลกครั้งที่สองด้วยแนวคิดคอมมิวนิสต์และเสรีนิยมแต่แม้ว่ามันจะขึ้นชื่อว่าสงครามเย็นมันก็ไม่ใช่สงครามที่จะเอาอาวุธมาต่อสู้กันจริงๆแต่เป็นการต่อสู้กันด้วยทุกอย่างที่มีที่ไม่ใช่อาวุธและกำลังทหารนั่นคือรบกันด้วยเศรษฐกิจแนวคิดและการเมืองอย่างไรก็ตามครับแม้คู่ขัดแย้งจะเป็นอเมริกากับโซเวียตแต่ที่เดือดใส่กันบนเวทียุโรปก็คือโซเวียตและชาติพันธมิตรร่วมสนธิสัญญาวอร์ซอและชาติพันธมิตรของอเมริการ่วมสนธิสัญญานาโตที่อยู่ในยุโรปมากกว่าในช่วงเวลานั้นครับกีฬาฟุตบอลได้รับความนิยมมากขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวผู้คนก็เริ่มใฝ่หาความสุขจากการเล่นกีฬามากขึ้นชาติอย่างอังกฤษและเยอรมันตะวันตกกลับมามีบทบาทในทางฟุตบอลแต่อีกฝั่งก็มีโซเวียตฮังการีที่เป็นชาติมหาอำนาจทางฟุตบอลเหมือนกันเวลามีฟุตบอลโลกหรือว่าโอลิมปิกชาติเหล่านี้ก็พยายามสร้างผลงานอยู่เสมอและด้วยความนิยมของฟุตบอลนี้เองครับทำให้เกิดการจัดตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นนั่นก็คือสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ จากความเห็นร่วมกันของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีฝรั่งเศสและเบลเยียมสมาชิกแรกคือ ยี่สิบห้า ชาติสมาชิกและ หก ชาติที่ไม่เปิดเผยตัวแต่ทำไมล่ะครับคนถึงเอาด้วยกับยูฟ่าขนาดนี้ถ้าอยู่ๆตั้งขึ้นมาดึงให้ชาติต่างๆมาร่วมเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อถือมันต้องมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ยูฟ่าเนี่ยเป็นองค์กรยั่งยืนและได้รับความร่วมมือมาตั้งแต่แรกมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับที่ตีพิมพ์ในวารสาร Athens Journal of Sport นะครับโดยอานาเบล่านูเนสและนูโนวาเลริโอนะครับที่วิจัยว่าทำไมยูฟ่าเนี่ยถึงเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จในช่วงสงครามเย็นโดยข้อสรุปของงานวิจัยนะครับได้บอกว่าปัจจัยอย่างแรกคือความนิยมของกีฬาฟุตบอลมันมาพร้อมกับความเจริญเติบโตของรายได้และเศรษฐกิจจนมันกลายเป็นวัฒนธรรมร่วมของทั้งทวีปครับอีกเรื่องคือการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองขององค์กรท่ามกลางความขัดแย้งของสงครามเย็น การที่มีคนทำตัวเป็นคนกลางเนี่ยแล้วแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจริงๆพร้อมกับการตั้งสำนักงานใหญ่ไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองที่เป็นกลางทางการเมืองจริงๆในตอนนั้นต้องโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่ไม่เอาการเมืองหรือว่าไม่มีการเมืองครับแต่แค่ไม่เข้าข้างใครเท่านั้นเองเมื่อยูฟ่าก่อตั้งขึ้นแล้วนะครับก็ต้องใช้เวลาที่จะสร้างตัวเองให้เข้มแข็งก่อนด้วยปัจจัยหลายอย่างครับการสร้างฐานอำนาจและวางตัวให้ใหญ่พอในเวทีที่มีฟีฟ่าอยู่ด้วยพวกเขาก็เจองานลำบากอยู่หลายปีครับจนกระทั่งมีการหยิบเอาแนวคิดของอองรีเดโลเน่ครับขึ้นมาปัดฝุ่นและผลักดันเดโลเน่ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการของยูฟ่าในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ แต่เสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าห้าห้า แต่แนวคิดของเขาครับถูกผลักดันโดยลูกชายปีแอร์เดโลเน่ที่ขึ้นมาเป็นเลขาธิการแทนพ่อทุกอย่างเนี่ยใช้เวลาสามปีจนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างและเตรียมจะจัดครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ฝันขององลีเดโลเน่ก็เป็นจริงด้วยมือของลูกชายเขาแต่ก็ใช่ว่าการจัดยูโรจะง่ายครับแม้จะมีชาติสมาชิกของยูฟ่าเยอะแต่การแข่งขันครั้งแรกกลับมีทีมเข้าร่วมแค่สิบเจ็ดทีมเหตุผลก็ยังเป็นเรื่องสงครามเย็นนั่นคือชาติฝั่งนาโต้คืออังกฤษเนเธอร์แลนด์เยอรมันตะวันตกรวมถึงอิตาลีปฏิเสธที่จะเข้าร่วมเพราะพวกเขาคือชาติที่โหวตไม่เห็นด้วยในการก่อตั้งการแข่งขันเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หรือส่วนหนึ่งก็ยังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องส่งทีมมาเข้าแข่งขันและยังมีความแคลงใจต่อความมีอำนาจของชาติฝั่งคอมมิวนิสต์ที่ลงแข่งขันด้วยนั่นเองการแข่งขันครั้งแรกครับจะเป็นการแข่งแบบประกบคู่เหย้าเยือนในรอบคัดเลือกแล้วค่อยคัดจนเหลือสี่ทีมมาแข่งรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสโดยรอบคัดเลือกครับมีอยู่หนึ่งเกมที่มีปัญหานั่นคือสเปนกับโซเวียตโดยที่สเปนที่มีนายพลฟรานเซสโกฟังโกเป็นผู้นำไม่ยอมเดินทางไปเตะที่มอสโกทำให้พวกเขาแพ้บายจนเหลือสี่ทีมไปแข่งรอบสุดท้ายคือโซเวียตยูโกสลาเวียเช็กโกสลาเวียและฝรั่งเศสโดยที่รอบชิงชนะเลิศคือการพบกันที่มีนัยยะทางการเมืองยูโกสลาเวียและโซเวียตมันฉายภาพความขัดแย้งทางการเมืองของทั้งสองประเทศผู้นำคอมมิวนิสต์อย่างโยซิฟบอสติโตผู้นำยูโกสลาเวียและโจเซฟสตาลินผู้นำของโซเวียตแต่ว่าแชมป์ทีมแรกก็คือสหภาพโซเวียตครับที่นำโดยผู้รักษาประตูระดับตำนานไอ้แมงมุมดำเลฟยาชินการแข่งขันยูโรเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ทีมอย่างอังกฤษอิตาลีเดนมาร์กหรือเยอรมันตะวันออกก็มาเข้าร่วมแล้วแต่ก็ไม่ผ่านรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายสี่ทีมที่เหลือครับคือเดนมาร์กโซเวียตฮังการีและสเปนที่เป็นเจ้าภาพพร้อมกับการเป็นแชมป์ยุโรปแรกของสเปนจากนั้นครับการแข่งขันรอบคัดเลือกก็เปลี่ยนจากการประกบคู่คัดออกเป็นแบ่งกลุ่มเจอกันและเอาแชมป์กลุ่มเข้ารอบในปี หนึ่งเก้าหกแปด เพราะว่ามีทีมเข้าร่วมเยอะขึ้นแต่ก็ยังเอาแค่สี่ทีมเข้ารอบสุดท้ายอยู่จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ทีมที่เล่นในรอบสุดท้ายก็เพิ่มขึ้นจากสี่เป็นแปดทีมโดยแปดทีมครับจะเป็นการแบ่งเป็นสองกลุ่มและให้ทีมแชมป์กลุ่มมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศและรองแชมป์กลุ่มไปชิงอันดับสามกันโดยชาติแรกที่เป็นแชมป์หลังจากเพิ่มทีมคือเยอรมันตะวันตกและปีนี้เป็นปีสุดท้ายครับที่มีการแข่งชิงอันดับที่สามและตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็นต้นมาก็ไม่มีอีกเลยจากนั้นครับการแข่งขันก็เพิ่มเป็นสิบหกทีมในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพการแข่งครับจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มเอาแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบและไปเล่นแบบน็อกเอาท์จนกระทั่งในปี สองพันสิบหก ครับยูโรที่ฝรั่งเศสการเพิ่มทีมจาก สิบหก เป็น ยี่สิบสี่ ทีมก็เริ่มขึ้นโดยการแข่งขันจะแบ่งเป็นหกกลุ่มแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มจะได้เข้ารอบต่อไปแน่นอนและเอาอันดับที่สามที่ดีที่สุดสี่ทีมเข้ารอบไปอีกจากนั้นก็จะเป็นน็อกเอาท์กันสิบหกทีมซึ่งแชมป์ทีมแรกในระบบการแข่งขันนี้คือโปรตุเกสที่นำโดยคริสเตียโน่ โรนัลโด ซึ่งรูปแบบการแข่งขันนี้ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ อีกส่วนสำคัญในฟุตบอลยูโรครับคือถ้วยแชมป์มันถูกตั้งชื่อว่าอองลีเดโลเน่เพื่อเป็นการยกย่องต่อเจ้าของแนวคิดที่ริเริ่มที่จะทำทัวร์นาเมนต์นี้ให้เกิดขึ้น โดยผู้ที่สร้างขึ้นก็คือปีแอร์เดโลเน่ลูกชาย ที่รับช่วงต่อมานั่นเอง ถ้วยเนี่ยจะถูกมอบให้กับทีมที่ได้แชมป์ตั้งแต่การแข่งขันครั้งแรก โดยจะให้แชมป์ครับเก็บไว้เป็นเวลา สี่ ปี ก่อนที่จะถึงทัวร์นาเมนต์ถัดไปนั่นเอง ที่ถ้วยครับจะมีภาษาฝรั่งเศส สาม คำครับสลักไว้รอบๆ ซึ่ง สาม คำนั้นแปลว่า European Cup อองลีเดโลเน่ Cup และ European Championship ด้านหน้ามีสัญลักษณ์ของยูฟ่าสลักไว้ จนกระทั่งในปี สองพันแปด ถ้วยอองลีเดโลเน่ถูก remodel สร้างให้ใหญ่ขึ้น เพราะขนาดมันดูเล็กไปแล้วเมื่อเทียบกับถ้วยอื่นๆของยูฟ่าในระดับสโมสรอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโรปาลีกถ้วยทำจากเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักถ้วยอยู่ที่ แปด กิโลกรัม สูง หกสิบ เซนติเมตร ซึ่งมันหนักกว่าของเดิม สอง กิโลกรัม และสูงกว่าเดิม สิบแปด เซนติเมตร ขณะที่ฐานเดิมที่เป็นหินอ่อนถูกเปลี่ยนให้เป็นเงินและมีขนาดใหญ่ขึ้น ชื่อของทีมแชมป์จะถูกสลักที่แผ่นเงินด้านหลังฐาน และเมื่อปี สองพันสิบหก มีการสลักภาพเด็กเดาะบอลไว้บนด้านหลังด้วย โดยอ้างอิงจากถ้วยเดิมที่มีภาพนี้อยู่ ก่อนที่มันจะหายไปตอนทำถ้วยใหม่ให้ใหญ่ขึ้น สิ่งที่ยูโรวางรากฐานไว้ในช่วงสงครามเย็นครับ คือการทำสงครามกันโดยไม่ต้องมีใครเสียเลือดเสียเนื้อ หรือว่าเสียชีวิตทุกชาติไม่มีใครเป็นชาติมหาอำนาจในสนาม นักเตะ ยี่สิบสอง คนอยู่ในกติกาเดียวกัน ต่อให้ชาติที่เล็กกว่าก็กำชัยชนะเหนือชาติที่ใหญ่กว่าได้ นี่คือเสน่ห์ที่ไม่เคยจางหายไปของฟุตบอลยูโร มันจึงเกิดเทพนิยายที่ชาติที่ขุมกำลังเป็นรองอย่างเดนมาร์กเป็นแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และมีกรีซเป็นแชมป์ในปี สองพันสี่ ซึ่งถึงตรงนี้อีกอึดใจเดียวแล้วครับที่ศึกยูโรจะเปิดฉากขึ้น โดยที่คู่เปิดสนามจะเป็นเยอรมันพบกับสกอตแลนด์ที่มิวนิกในเวลาตีสองของประเทศไทย แล้วเจอกันครับผม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ